วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบันย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือนกับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดยชวลิต อรุณทัตทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมตุ้ยชวลิตอรุณทัศน์และรายการเรื่องเก่าที่เรารักทางคลื่น 89.5 FM สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับและแน่นอนในเดือนเมษาเช่นเคยอยู่กับแขกร้อนๆนะครับพี่หนุ่ม นันท์นภัทร เจิมจุติธรรมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครั้งที่แล้วเราคุยกันถึง ตำนานนางเอก
อืม
ในดวงใจซึ่งค้างไว้ที่พี่จิ๊กนวรัตน์และก็ติ่งไว้นิดนึงว่าจุฬาตรีคูณหนัง่ที่พี่หนุ่มบอกว่า
ใช
ชอบมาก
พี่จะบอกอย่างนี้ว่าคุณนวรัตน์เล่นหมดเลยทั้งเป็นหนังไทยก็ได้หนังแขกก็เล่นเนี่ยจุฬาตรีคุณแต่งเป็นแขกก็เอาแต่งไทยก็หลายเรื่องนะแต่งไปหมดเลยแต่งจีนก็แต่ง
เออ ใช่เล่น จีนก็แต่ง
นานแค่ไหนก็ยังรักเปล่าที่พายเรือพายเรือกัน
เออ ใช่ใช่ใช่ แล้วใส่ใส่ชุดกี่เพ้า
พายเรือสำเภาใส่ชุดกี่เภา เล่นหมดเลย เล่นทุกอย่างเลย
โอ้ย
ไทยจีนแขกมีหมดเลยอ่ะ
โอ้คือกินรวบหมดเลยนะพี่จิ๊กนะรวบทุกบท
รวบหมดเลย อืม
คืออย่างที่บอกว่า นางเอกหลายๆคนเขาจะมีแนวทางเฉพาะของเขา ก็คือบู๊ก็บู๊ไปเลยชีวิตก็ชีวิตไปเลยเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไปแต่
อย่างมีพิสมัยอย่างเงี้ย
อืม
ต้องรวยแพงเท่านั้นนะนางเอกจนเล่นไม่เป็นนะ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เพราะหน้าไม่ได้หน้าไม่เล่นน่ะหน้าไม่ได้อ่ะ
แต่พี่จีนี่รับหมด
หมดเลยจะรวยจะจนจะอะไรเล่นหมดเลยพีเตอร์
จนก็เล่นนะผีตาโบเล่นเล่นเป็นเมียคนขับแท็กซี่คุณพอเจตเป็นคนขับแท็กซี่ใช่ไหมฮะ
อ่า พอเจตก็เล่น
อันนี้ก็อุ้มลูกแล้วใส่เสื้อยืนส่งสามีอยู่ที่บ้าน
อืม โสเภณีก็เล่นอย่างที่เราคุยกันไปแล้วตอนที่แล้วอ่ะแม่เลือกเกิดได้อย่างเงี้ยก็เล่น
แม้เลือกเกิดได้โอ้เรื่องนี้ดีมากครับแล้วก็
ชาวบ้านก็นี่ไงล่ะถ้าเธอยังมีรักก็เป็นสาวชาวบ้านเลยก็เล่นไปหมด
ใช่ใช่ครับ โอ้ยเล่นเป็นนักฆ่าก็เล่น
แล้ว แล้วคือด้วยนะแล้วคือไปหมด
คือ
นะแกเก่งนะพูดถึงแกเก่งนะคือไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> เก่งเก่ง โอ้แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะก็ <coughs> รักพยาบาท
อ๋อเรื่องดีมากมี
มีคุณเพนพัก
เพนพาร์คที่ตาย
ซึ่งบทเด่นนะไปอยู่ที่คุณเพนพักแต่ว่า
ไปอยู่ที่เพนพาร์คแต่พี่จิ๊กก็ไม่ตายกันนะ
ไม่ตายไม่ตายครับ
อืมไม่ตาย
บทแกจริงๆบทเรียบๆแต่แกไม่ตายนะฮะ
อ่า
แล้วอุ้ยเรื่องนี้ผมชอบมันจนถึงทุกวันนี้ถ้า
แล้วพี่ก็ยังชอบไอ้นี่ด้วยนะเรื่องอะไรอ่ะที่เล่นกับมีพี่สมัย ที่มีพี่สมัยเล่นเป็นแม่แล้วแม่โหดโหดแม่จะไปให้ลูกสาว
ผิดทางรัก
ไม่ถ้าให้ลูกสาวไป ไปอะไรอะแต่งงานกับนักการเมืองนั่นนี่โน่น
ผิดหรือที่จะรักใช่ไหมพี่
ไม่รู้ที่กิเลสก็ไม่ใช่กิเลสคนเรื่องอะไรพี่จำไม่ได้ดูสิ
มีที่
ที่ได้คุณนิรุตและคุณนิรุตเป็นแบบว่าชอบความรุนแรงสัก
อ๋อที่เป็นซาดิสใช่ไหมฮะ
เออเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
อ่าจำชื่อ
จำได้ไหมแล้วมีคุณพี่เออจำชื่อเรื่องไม่ได้เรื่องนี้ก็เล่นดีดี
จำเรื่องได้แต่ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ใช่ เออ
คนมีข่าวที่เล่นกับนายนาก็เล่นดีนะและขนาดบทไม่ได้เด่นอะไรนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ฮะ แล้วก็หาเมียให้ผัวที่เล่นกับคุณทิติมากับคุณสรพงษ์
อ่าอันนี้มันก็คล้ายๆเรื่องเมียจำเป็นเหมือนเนาะ
ก็ดี ใช่ฮะเหมือนเรื่องอุ้มบุญก็เหมือนอุ้มบุญใช่ไหมเหมือนเรื่อง
อุ้มบุญด้วยเนี่ยมาเรื่องแนวนี้กันหมด
เหมือนเรื่องคล้ายๆกัน
วิมานไฟนะพี่ก็ชอบ
อืมเรื่องนี้
เล่นเป็นแบบสมัยใหม่สาวยุคใหม่เนาะ
แล้วก็เป็นผมว่าอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะในความรู้สึกเรานะเพราะว่า
ใช่เท่าที่เราดูมาเนาะ
เอ่อม
ดาราลงตัวมากเลยอ่ะพี่เปียก
ี มีใช่ฮะ
อรัญญา แล้วก็มีพรพันธ์
รู้สึก คุณวินิตภักดีวิจิตรเป็นคนกำกับใช่ไหมฮะ
ใช่มีเศรษฐากับสรพงษ์ซึ่งไม่อยู่แล้วทั้งคู่
ก็ต้อง
นะ
ถ้าใครได้ดูเรื่องนี้ก็ต้องระลึกถึงทั้งท่านทั้งสองเลยนะฮะครับว่า
ทั้งสองท่านใช่ อ่ะ
เออฝากไว้ในผลงานนี้จริงๆ
เนาะ
มีคนอื่นด้วยมั้งที่เหมือนน่าจะไม่อยู่แล้วในเรื่องหลายๆคนนะฮะครับ
อ่า หลายๆคน
อ่ะ
อ่าเราพูดถึงไหนต่อลงแตกจุฬาตรีคูณแตกก็ยัง
อ่ะใช่จุฬาตรีคูณที่บอกว่า มันเป็นหนังที่สมัยก่อนลงทุน7 ล้านบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเมื่อสัก40กว่าปีที่แล้วอะพี่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาแค่ว่าเครื่องแต่งกาย
คุณ ใช่
กับ location สถานที่ที่เขาแต่งเป็นสวนสวรรค์วิมานและนวรัตน์มีดอกมงดอกโอ้โห
ฮะ ใช่ใช่ใช่ เซตลงถ่ายเนาะพี่เขาเมื่อก่อนเขาใช้นี่ลงถ่ายกันเนอะจะมีลงถ่ายก็จะไม่ค่อยออกไปถ่าย
ฉากสมัยก่อนสวยมากเลยนะ โอ้ ลงถ่าย
outdoor กันเท่าไหร่มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนปัจจุบัน
อ่า อืม
เขาก็ต้องเซตทุกอย่างแล้วก็extra นักแสดงประกอบ เป็นร้อยอะฮะ
ใช่
แล้วต้องใส่ชุดเครื่องแบบอะไรต่างๆนานานะฮะ
เนี่ยจุฬาตรีคูณก็จะมีนี่ด้วยเอาลงแตกยังไงอ่ะเล่าก่อน
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ก็คือตอนนั้นผมอยู่ที่มุกดาหารแล้วก็หนังก็จะฉายถ้าดังมากจะฉาย2 วันถ้าหนังทั่วๆไปจะฉายวันเดียวเรื่องนี้ฉาย2
อืม
วันแล้วก็ คนมาจากทุกอำเภอ มาจากทุกถิ่นครับก็คือเก้าอี้ไม่พอ
อืม
ทุกคนหิ้วเก้าอี้พับมาจากบ้านนะ
ก็ยอม
<laughs> ใช่ แล้วก็มานั่งตามโรงหนังสมัยก่อนที่มุกดาหารมันจะเป็นเหมือนใช้ไม้ไผ่ผ่าครึ่งแล้วก็มาทำเป็น กำแพง
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็เก้าอี้จะเป็นเหมือนเก้าอี้ไม้ไม้บางๆอ่ะพี่ใช่ฮะเวลานั่งมันก็จะดีดดังออดแอดออดแอดนะฮะ
เก้าอี้พับเก้าอี้ไม้พับมาแล้วพับ อ่าปั๊บอ่าอ่าอ่า
เต็มหมดทุกที่ที่ยืนไม่มีทุกคนต้องหิ้วเก้าอี้พลาสติกเก้าอี้พับมาจากเก้าอี้เป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยนะพับมาจากที่บ้านแล้วมาวางวางวางคือ
อ่า
ออกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้พี่ก็คือเนี่ยยัดทนาน
แน่นอึด
ใช่ครับคือเข้าไปแล้วคุณ ใครจะไปเข้าห้องน้ำนะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีทางเดิน โอ้ยแล้วแบบเป็นอย่างนี้ฉายวันหนึ่งสองรอบคือบ่ายกับค่ำสี่รอบเป็นอย่างนี้ทุกรอบพี่ โอ้ยหนังทำเงินมากแล้วก็โอ้โห มันเป็นความยิ่งใหญ่ที่เด็กคนหนึ่งจำได้มาถึงทุกวันนะครับว่า
ฮะ
มันลงแตกยิ่งกว่าวัยอลวนอ่ะพี่ฮะ
อืม
ก็เรียกได้ว่า ประสบความสำเร็จแบบโอ้สุดๆเลยฮะ
ฮะ ก็เรื่องนั้นดารานำดีหมดเลยนะคุณสรพงษ์คุณปิยะตระกูลราช
คุณ
พี่จิ๊กนวรัตน์แล้วก็คุณก้อยวาสนา
วาสนา แล้วก็มีคุณพิสารอากาศเสนีเล่นเป็นตัวร้ายนะครับแล้วก็คุณมานพเล่นเป็น
อ่าอะไรเป็นตัวร้ายมานพอัศวเทพเป็นที่มีนิ้วห้อยๆนี่เรียกว่าอะไร
เออ องคุลิมาน
โอ้คุณมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
แหมมีนิ้วห้อย
แล้วใบปิดเขาที่บอกว่าโอ้
ๆสวยเหลือเกิน
สวยเขาจะทำมาเป็นแบบหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งคนเป็นแผ่นเล็กๆเยอะๆหกคนนะ
ใช่ทุกคนมีหมดเลยเก๋มากเลยเนาะ
<laughs> สวยมากเป็น
โอ้เก๋มาก
เจ้าหญิงดาราลาย
อ่าอาภัสราวาสนาชื่ออาภัสราในเรื่อง
ก็เป็นชุด อ่าใช่โอ้ ยสวยงามมากฮะ
แล้วพอประสบความสำเร็จก็เลยมี
กามนิตวาสิทธ
กามนิตวาสิทธีี
แต่คราวนี้ก็จะเป็นคุณทิติมา
ค่ะแล้วก็มีคุณ ใครอ่ะ มีเศรษฐาด้วยมั้ย
เศรษฐาเศรษฐาใช่คุณปวีณาปิดเปี่ยมกิจ
ฮะ แล้วเรื่องไหน เออนี่กำลังจะพูดถึงปวีณาว่าปวีณาเต้นอยู่เรื่องไหนเรื่องนี้หรือเรื่องนู้น
อ่า เรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอ
ใส่โชว์พุง
ใส่โชว์ เก๋เนาะ เก๋ๆหนังสมัยก่อนเก๋คนสร้างเก่งจังเลย
ใช่ครับ อ่านั่นแหละฮะ
เนี่ยก็จะเป็นผลงานเด่นๆของพี่จิ๊กนวรัตน์
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยังยืนยงยืนยาวมาถึงปัจจุบัน
มาจนทุกวันนี้
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังพบแกได้ในรายการช่องสามลูกหนี้ทีเด็ดนะครับ
อ่าแล้วก็ ยังออกรายการต่างๆด้วยนะมีรายการอะไร
ใช่ ร้องข้ามกำแพง
ก็ร้องอะไรก็เอาร้องได้ไหมคะ
ไม่ได้
แต่ออกเทปนะมีออกแผ่นเสียงนะเคยรู้ไหม
ออกได้ ใช่ไหมเพลงสามใบเถาแกก็ร้องอ่า
สามใบเถานี่ไง
ฮะ
อืมรู้เรื่องไหม
<laughs> เป็นดาราคนแรกๆอ่ะเนอะที่ผมว่าที่แกร้องเพลงทำเทปขายอ่ะ
เออ อะไรแบบเนี้ย
ซึ่งมันก็เป็นเพลงประกอบหนังนะฮะค่ะ
ค่ะแล้วพอต่อมาแกก็จะยุคของพี่จิ๊กเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับพี่เปิ้ลจารุณีแล้วเพราะหลังๆเนี่ยพอพี่จิ๊กเริ่มแบบ
ใช่
โอเคก็พอวัยเนาะพอวัยของนางเอกอะพอวัยมาถึงวันหนึ่งแล้วก็มาเล่นเป็นพี่เป็นอิจฉาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวร้ายบ้างอะไรบ้างก็มา
อ่า ก็จะ เป็นตัวร้ายบ้าง ครับ
ปะกับรุ่นเชื่อมต่อกับรุ่นพี่เปิ้ลจารุณีเอา
ถูก แต่ว่าเมื่อแกอะถึงแกเล่นเป็นตัวร้ายแต่อย่างที่บอกคือฆ่าแกไม่ได้นะฆ่าแกไม่ลงนะ
ภาคไม่ได้มีบททุก
ผม
มีบททั้งหมด
จำได้เรื่
ต้องมีเป็นสำคัญของเรื่อง
องอะไรนะที่มีพี่แซมยุรนันท์แล้วก็ชมพูฟรุตตี้เล่นเป็นผี แล้วก็เนี่ยมีพี่เปิ้ลเจ้านี่เป็นนางเอกแล้วแกเป็นตัวร้าย อ่า อะไรอะไรโกยโกยอะไรสักอย่าง
อาจารย์โกยไม่ใช่
อาจารย์โกยนั่นพี่เปิ้ลเล่นคนเดียวอ่า
อาจารย์ไม่ใช่โกยอันนี้
โกยมหาสนุก
ก็ออกโกยมหาสนุกโกยมหาสนุก
โกยมหาสนุก ของกำนันน้ำนครปฐมเป็นคนสร้าง
อ่า อืม
เล่นเป็นตัวร้ายแต่ว่าโอ้เปรี้ยวมาก
ตัวร้ายละ
<laughs> ฆ่าแกไม่ลงจริงๆอย่างที่บอก
ไม่ลงไม่ลงไม่เล่นกับพี่เปิ้ลหลายเรื่องนะหาเมียเอ๊ะอะไรวะตำรวจบ้านมีไหม
ตำรวจบ้านแล้วก็อะไรนะเหมือน
ตำรวจบ้าน
อะไรนะ
หา
คล้ายๆสอง
สองผัวสองอะไรเนี่ย
สองอะไร
เนี่ยมีเมียสองคนน่ะ
คล้ายๆคล้ายๆสองขวัญขยันหาเมียแต่อันนั้นคือแกเล่นกับทูนนะ
ไม่ใช่เรื่องนี้ ทูน
เนี่ยแล้วก็เล่นประกบกับพี่กุ้งนาถยาบาปสวาทก็มี
เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย อ่า
คือแกประกบ
ประกบ
มาจนถึง
จนมาถึงรุ่นเนี้ย
ใช่
อืม
ประกบละครกับพี่ฮันนี่ก็เล่นนะ
เยอะแยะไปหมดเลยละครไม่ต้องพูดถึงเพราะละครก็มาเล่นเป็นแม่เป็นอะไรแล้วไง
<laughs> ใช่ใช่
ไม่หลังๆก็ยังเล่นหนังอยู่นะเล่นเป็นแม่ของมอสเรื่องอะไรด้วยนะ
ปีหนึ่งเพื่อนกันเออ
<chuckles> ยังมาถึงรุ่นนี้อ่ะ
ใช่ใช่เล่นแม่มอสแม่แท่ง
อืมยังมาถึงนี่เลย
ฮะ เออแล้วก็โอ้ยเรื่อง
พอมาเชื่อมต่อกับพี่เปิ้ลจารุณีละ
ใช่ พี่เปิ้ลจารุณีเนี่ยเป็นนางเอกติดดินตัวจริง
ใช่ใช่เป็นนางเอกที่พี่ชื่นชอบมากแล้วก็เป็นคนที่หมายถึงณปัจจุบันเนี้ย เป็นเหมือนเข้าถึงง่ายเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงยาก
เพราะมีค่ายใช่ไหม
เพราะมีค่ายหรืออะไรใดๆก็ไม่รู้อ่ะ
อืม ครับครับ แต่พี่เปิ้ลยังไม่ให้คิวรายการเลยขอไป <laughs> ช่วย
<laughs> อาจจะยังไม่ว่างเพราะตอนนี้ทำรีสอร์ท
อ๋อทำรีสอร์ทเลยเหรอฮะเหรอฮะ
อยู่อัมพวาหาชื่อบ้านจารุณี
เสร็จได้ยังฮะพี่
เสร็จแล้วให้เปิดให้บริการแล้วไปพักได้
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
ฮะ
อ๋อพาไปด้วยนะครับพี่
ไปกันไปกันอยู่อัมพวานี่เอง
<laughs> อ๋อไปยังพี่ไปยังฮะ
บริษัท พี่อยากจะไปอยู่เนี่ยอืมฮะ
อ๋อ ฮะฮะดีฮะครับ
เป็นแล้วน่ารักเชียวน่ารัก
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยสมัยก่อน จารุณีได้เข้าถึงยากหมายถึงบางหนังสือบางฉบับก็ว่าอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยอืม
ใช่ พูด ใช่ ก็เหมือนแกเป็นคนมีลูกส่วนตัวสูงแกจะไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่ ก็อย่างที่นี่ไงอย่างที่พี่จิอัชราพันธ์เคยเล่าให้ฟังไงว่าไปเล่นเรื่องอะไรละครอะไรด้วยกันไง
คือหัตถาของพิภพ
คือหัตถา แล้วพอเลิกกองปั๊บจารุณีเข้าไปนั่งในรถ
ไม่คุยกับใคร
ไม่คุยกับใครเลยอัชราพันธ์ก็หงุดหงิดไงก็เลยเรียกมาอบรมว่าชีวิตมันวุ่นวายมันอะไรนักหนาเนี่ยมันถึงต้องไปเก็บตัวอยู่เนี่ยจารุณีก็งงว่าเกิดมาไม่เคยโดนใครว่าเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่
เป็นนางเอกตลอดชีวิตมาก็
ก็ใช้ชีวิตแบบนี้อืม
พอเลิกกองก็ใช้ชีวิตอยู่ในรถมีมุมสงบของตัวเองคนเดียวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ เหมือนแกไม่ค่อยมีเพื่อนเนาะเอาจริงๆอะเป็นนางเอกที่ไม่ได้แบบ
อาแบบนั้นน่ะ อืม
ใช้ชีวิตในวงการแบบมีเพื่อนฝูงดารามากมาย
พี่ว่าเพราะว่าเข้าวงการตั้งแต่อายุยังน้อยตั้งแต่เด็กอะ15อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าวงการแล้วแล้วก็อยู่กับโรงเรียนกองถ่ายโรงเรียนกองถ่ายแล้วสมัยก่อน
ครับ
พอหนังจะพอจารุณีติดน่ะพอติดแล้วอะเป็นขวัญใจคนดูแล้วทีนี้งานเยอะ
อืม เนี่ยเยอะอืม
อย่างเงี้ยแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนะเท่าที่พี่ ทราบมาเนี่ย
ก็ค่ายเป็นคนจัดการทุกที่เอาเงินไปเข้าบัญชีอะไรแกก็แค่มีหน้าที่แค่แสดง
ใช่ อาแกก็ มีหน้าที่ว่ารู้แต่ว่าคิวว่าวันนี้จะไปเล่นอะไรที่ไหน
ใช่
แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่หนังดีๆเยอะมากนะ
ใช่
เราพูดถึงเรื่องแรกๆของเขาก็สวัสดีคุณครูอะไรก็เล่นของค่ายไปอะไรเงี้ยแต่หนังค่ายศรีบุญเรืองไหมพี่กลับไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ยกเว้นว่ารักแล้วรอหน่อยเลยนะเรื่องนี้สนุก
คือผมมันมาชอบแกในช่วงของที่เล่นของ อรุณรณภพ
นี่ไง
อา
ช่วงเนี้ยดีมากบทดีแล้วดีไปหมด
รัตนาวดีอ่ะผมไปดูนะโอ้ตอนนั้นอยู่ยะลาแล้วก็อุ้ยสวยจังเลยคือหนังก็สวยคือตัวแกบทแกก็สวยงามนะ
อืม หนังเรื่องนี้คือเป็นหนังที่เราเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดโลกจริงๆเนาะเป็นยุโรป่แล้วเราก็รู้เลยว่าอ๋อมีน้ำตกชื่อนี้
ใช
มีอะไรแบบนี้
เออเออเออ
อ่า
ใครใครถ้าใครยังจำได้ก็จะเริ่มจากอะไรนะปริศนาก่อนแกก็เล่นปริศนา
ปริศนา เจ้าสาวของอานนท์เพราะเป็นหนังไตรภาคแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เชื่อมต่อกันไม่ได้เกี่ยวกันเลยแต่เป็นแค่ไตรภาคสามภาค
ใช่แล้วก็มา รัตนา ไม่ได้เกี่ยวกันเลย คนเขียนคือ
คนเขียนท่านเดียวกัน
คนเดียวกันนะฮะ
อะไรเงี้ยแล้วก็มารัตนาวดีเงี้ย
ซึ่งในส่วนตัวชอบรัตนาวดีมากที่สุดก็
พี่ชอบทั้งสามเรื่องเลยพี่แบบมีความสุขกับการดูแล้วดูอีกนะสามเรื่องเนี้ย
อืม
ขอบคุณที่มันมีแผ่นซีดีให้เราดูเนาะ
เหรอพี่
ดีดีอืม
มีอยู่เหรอครับโอ้
มีแบบมีค่ะ
อืมไลฟ์มาเผื่อด้วย
มีดูแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวถูกจับ
<laughs> ไม่จับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ทำมาขายอะคนจะหาจากไหน
<laughs> หนังดีทั้งสามเรื่องเลย
เออ เออเออ
ดีดีรัตนาวดีนี่ก็แบบ ประทับใจมากอ่ะ
แต่พี่เปิ้ลด้วยอาจจะด้วยภาพลักษณ์หรือภาพจำก็เป็นนางเอกสายบู๊เนาะที่ค่
ใช
นจะจำภาพความแก่นแก้วความ ห้าวหาญมากกว่า
แต่พี่กลับไม่ชอบพี่เปิ้ลบูแล้วก็ไม่ชอบพี่เปิ้ลตลก
ไม่ชอบเหรอทำไมอะฮะ
พี่เฉยๆพี่ว่าเขาสวยเกินกว่าจะเล่นแบบอย่างเงี้ย คือพี่เปิ้ลเป็นลูกครึ่งที่สวยมากเลยนะตั้งแต่สาวๆแล้วอะ
ซึ่ง อืมอืมใช่ใช่
สวยสวยแล้วก็ทรงผมมาเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทรงอะไรลากไทรเหรอ
ครับครับ
แบบเนี้ยสวรรสวรรออกแบบเนี้ย
ใช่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 
ไม่มีใครทำได้สวยเท่านี้เลยนะทั้งที่มีนางเอกที่ค่ายอยากจะปั้นมาแล้วทำให้เหมือนน่ะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
สองสามคนก็ไม่ได้เหมือนนะก็ไม่ได้สวยเท่านะ
ใช่ ก็นั่นแหละก็คือเกิดมากับหนังบู๊
อ่า
เนาะแล้วก็
แล้วเกิดมากับหนังตลกค่ะอย่างเงี้ย
ใช่คนก็จะไปจำ
ลูกสาวกำนันอะไรแบบเนี้ยคนก็จะเนี่ยก็คือปั้นมาเป็นแนวนี้แต่พอมาเล่น
อ่า นี่แหละอาจารย์โกยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออแต่พอมาเล่นกับเนี่ยคุณเปียกโปสเตอร์มาเล่นกับชนะคลาประยูนแบบเนี้ย
ก็ ยูน มายาพิศวาส
แล้วเล่นดีหมดเลยมายาพิศวาสถ้าเธอยังมีรักเอ้ยไม่ใช่ถ้ายัง วันนั้นคงมาถึง
วันนั้นคงมาถึง
วันนั้นคงมาถึงแบบเนี้ยเล่นดีหมดเงินอะไรไม่ใช่
มายาสีเงิน
มายาสีเงินแล้วอะไรที่พี่สมัยยืนด่าอยู่กลางถนนใส่ชุดนอนสั้นๆอ่ะ
อืม
เรื่องอะไรมายาพิศวาสเหรอ
ใช่
หรืออะไร
มายาสีเงินมะใช่ไหม
ไม่ใช่มายาสีเงินละครมายาพิศวาส
มายาพิศวาส
มายาพิศวาส
แล้วก็หลังๆก็เริ่มมารับบทแม่เนาะที่เราเห็นในก็เริ่ม
บทแม่ ก็ไปตามวัยไปตามวัยแล้วก็
อ่า
อาจจะเพราะว่าค่ายไม่ได้ดูแลกันแล้วแต่ว่าถึงณถึงตอนนั้นป่วยด้วยแล้วก็หยุดไปอะไรต่ออะไรแล้วอุบัติเหตุหลายครั้งหลายหน
อืม ป่วยป่วย
เรียกว่าแมว19 ชีวิต9 ไม่พอนะ 19 ชีวิต
เฉียด เฉียดตาย เฉียดตาย เฉียดตายก็หลายรอบมากนะ
หลายรอบ
ฮะ
เขาเรียกอะไรตกน้ำน่ะตกเรือนั้นสาหัสเลยนะ
ตกเรือ ตกรถ
ตกรถก็สาหัส
ที่มีพี่จิ๊กโนรัตน์มีคุณสรพงษ์
อืมพี่จิ๊กคนสรพงษ์ด้วย
คุณพรพันธ์ด้วยใช่ไหมฮะ
พรพันธ์ไม่เป็นอะไรนะ
นั่นน่ะสิ
นางนั่งตรงไหน
คนเดียวคนเดียวนะพี่
ใช่ทำไมนางนั่งอยู่ตรงไหนเนาะไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อคุณสรพงษ์กับคุณเบิร์ตก็ไม่ได้
ไม่ได้เป็นอะไรมากมีสองนางเอกเนี่ยแหละ
เป็นอะไรมาก ที่เป็นหนักเนี่ย เออตอนนั้นคือ
เออ
วงการปั่นป่วนคือ
ปั่นป่วนมากเพราะคิวสลวนไปหมดเลยเพราะสองคนนี้คือเป็นแม่เหล็กของวงการอ่ะ
แม่เหล็กอ่ะ อ่า ช่วงนั้นเลยมีนางเอกใหม่เกิดขึ้นนะ
เกิดขึ้น
ว่าหนึ่งปี
รับงานไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ทั้งคู่เลยนะ
สุพรรณษาอัมพานี่วิ่งลอก เนาะ
<laughs> ส้มหล่นเลยนะครับ
ส้มหล่นน่ะแล้วก็ใครอ่ะหทัยรัตน์อมตะวนิช
เออ อ่าใช่ใช่
ภัทราธิวานนท์สาวิตรีสามิภักดิ์อู้ยรับงานกันเพลินเลย
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงความโด่งดังเขาน่าจะไม่มีใครเทียบสองคนนี้นะฮะใช่ไหมครับ
สองท่านนี้ในยุคนั้นเนาะก็ถือว่าแล้วเขามีถึงขั้นจัด อันดับดารายอดนิยมในยุคนั้นไงคุณตุ้ย่จำได้ไหม
ใช ใช่
จากสบู่ยี่ห้อหนึ่ง
แล้ว ดาราลักษ์พูดได้เนาะพี่ครับครับครับ
สบู่ลักษ์พูดได้ดาราลักษ์
ก็พี่จิ๊ก
นางเอกยอดนิยมก็ พี่จิ๊กนวรัตน์กับได้ที่หนึ่งไปแล้วพี่เปิ้ลที่สองแล้วก็
นวรัตน์ แล้วก็พี่เปิ้ลได้ที่สอง
สุพรรษาที่สาม นะ
ดาราลักษ์ดาราลักษ์
ดาราลักษณ์เนาะยุคนั้นเก๋เนาะ
ครับ
ส่งสบู่ลักษณ์อ่ะโอ้ยหมายถึงว่าไอ้การตลาดเขาเก่งเนาะ
แล้วเขียนชื่อดารา โหวต อืม
marketing ดีๆเนาะ
ใช่ให้โหวต
ยุคนั้น ยุคนั้นคือแฟนนางงามก็คงเหมือนยุคนี้นะถ้ายุคนี้ก็คงใช้โหวตนะ
โหวตโหวตใช่ตอนนั้น
แต่สมัยนั้นก็คือต้องซื้อสบู่เขาโอ้ยเก๋จะตาย
ซองสบู่ อืม นี่ก็ส่งไปด้วยนะฮะให้นวรัตน์นี่แหละ
เหมือนกัน <laughs> อุ้ยพี่ให้จารุณีดูสิ
โอ้ย นี่ให้นวรัตน์อุ้ยถูอย่าเลยพยายามให้มันหมดเร็วๆฟองให้ฟองฟอดเลยครับเอ้ยแล้วเมื่อก่อนเป็นเด็กอะบอกพี่บอกสบู่หมดแล้วแกะก้อนใหม่อย่าทิ้งกระดาษนะเขียนนวรัตน์นวรัตน์ยุคตอนนั้น
หมดแล้ว อืม ใช้บ้างทิ้งบ้างแจกชาวบ้านบ้างเพราะอยากโหวต
เออ ถู ถูให้ฟองฟอดตัวถลอก <laughs> อย่าให้นวรัตน์ได้
จารุณีก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รางวัลตุ๊กตาทองเยอะสมัยก่อนที่พี่พูดถึงตุ๊กตาทองบ่อยๆเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม มันศักดิ์สิทธิ์
มันศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายความว่าสมัยนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่าอาจจะเพราะว่า
ครับ รางวัลมันเยอะเดี๋ยวนี้
เออรางวัลมันเยอะหนึ่งแล้วก็นางเอกสมัยนี้เนี่ยเล่นเรื่องเดียวสองเรื่องแล้วหายไปแล้วยังไม่ทันจะรู้จักเขาเลยเขาได้รางวัลแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ ถูก เดี๋ยวเราจะต้องพูดถึงเรื่องนางเอกเรื่องเดียวจอดอืมอืม
อ๋อเรื่องเดียวจอดเนี่ยหายไปพูดจารุณีให้จบก่อนก็เขาได้หลายเรื่องเนาะหมายถึงดาราได้ตุ๊กตาทองจากบ้านทรายทองเขาได้ไหม
ใช่ใช่ ได้ได้เอ้ย บ้านเสร็จแล้วผมจำไม่ได้แต่ปริศนานะได้แน่ๆปริศนาได้แล้วก็
อ่ะปริศนาได้แน่ๆบ้านทรายทองพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะน่าจะ
น่าจะเนาะพี่ไม่แน่ใจอ่ะแต่ก็ได้หลายจากหลายเรื่อง
น่าจะน่าจะน่าจะนะฮะแต่ได้หลายรางวัลเอ้ยได้หลาย
แล้วก็แม้กระทั่งพอมาเล่นเป็นดาราสมทบแล้วก็ยังได้จาก
คือหัตถาใช่ไหม
อะไรอ่ะ ไม่ใช่ได้จากเนี่ย
หนังใช่ไหม
สันติสุขจินตลาเรื่องอะไรอ่ะ
บุญชูบุญชูเออใช่ใช่ฮะ
บุญชูเขาก็ยังได้นะใช่ไหมเขายังได้จากอันนี้ด้วยที่เลี้ยงไปเล่นเป็นเลี้ยงเป็ด
ใช่ซึ่งอันนั้นน่ะงงว่าทำไมได้
บทไม่มีอะไรเลยเนาะ
<laughs> นั่นน่ะสิอันนั้นผมงง
<laughs> เป็นเลี้ยงเป็ด
เรางงนะพี่
เป็นเลี้ยงเป็ดแล้วป่วยนอนป่วยไม่ได้เยอะ
ออกมา ก็ไม่ได้เยอะ <laughs> เอ๊ะทำไมได้ครับ
ไม่เป็นไร เราก็เชียร์เราก็ชอบแล้วกันเราถือว่าโอเคถือว่าได้ปลื้มใจ
ก็ถือว่าได้โอเค ครับ ครับ
แล้ววันที่เขาไปรับรางวัลตุ๊กตาทองจากเรื่องอะไรเอ๊ะสุพรรณหงส์หรือตุ๊กตาสุพรรณหงส์ที่ใส่ไอ้เสื้อทักซิโดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตาย
ทีม
เท่มากเลยเนาะ
ใช่ เมื่อก่อนในหนังสือดาราเนาะจะต้องลง
ใช่มันขึ้นทุกปกเลยอ่ะไอ้ใส่เสื้อทักซิโดตัวนี้ได้ไม่รู้ได้จากเรื่องอะไรไอ้เรื่องตลกตลกเนี่ยเรื่องอะไรที่ได้แทนที่อัมพาจะได้กากีอ่ะ
ใช่ อ่า ใช่เรื่องอะไรนะ
จารุณีได้ช่างเขาเถอะ
อ่าใช่
เออช่างเขาเถอะ
ที่เป็นข้อกังขานิดๆเพราะทุกคนคิดว่าอัมพาต้องได้
นิดนิดว่าเอ๊ะทำไมอัมพาไม่ได้อะไรแบบนี้ ทุกคนว่าอัมพาต้องได้เพราะอัมพานี่โอ้ยเอาไปนอนในเรือโดนสาดน้ำร้อนลอยทะเลอยู่7
โอ้
วัน 7 คืน
ลอยแพลอยแพ
ลอย โดนหอบขึ้นสวรรค์ชั้นวิมานโดนลากไปโอ้ยแล้ว ใส่เสื้อไอเนี่ยใส่เสื้อไหมเสื้อเกาะอกอ่ะแล้วโดนอุ้มโดนลากไปจะหลุดไม่หลุดแหละโอ้ยแทนที่จะให้เขานะ
โอ้โห อือหือ ใช่ แล้วเรื่องนี้อัมพาสวยมาก
สวยมากไอ้เสื้อชมพูเนี่ยเนาะแล้ว
สวยมาก ใช่ใช่
พี่แอลนี่เป็นคนแต่งไทยได้สวยมากเลยนะเพราะหน้าแกไทยอ่ะ
ใช่ ใช่แต่ในใบปิดนี่คือวาดหุ่นดีเกินเหตุ <laughs> เอวบางมาก ที่เป็นครุฑ
ครุฑ
ทูล
อืม
กำลังกอดหิ้วขึ้นมาแล้วมีรูปสรพงษ์เกาะไป
เหาะหิ้วขึ้นสวรรค์ชั้นวิมาน เกาะ
เล็ก
เล็กๆก็เก๋เนาะเป็นใบปิดที่เก๋มากเลยอ่ะ
ๆสวยมาก
<laughs> แล้วมีดวงชีวันอีกเรื่องนั้นดวงชีวันก็สวยเหมือนกัน
ครับ ใช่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  สออาสนจินดา โอ้ย
เก๋เนาะ
ชัยโยภาพยนตร์ใช่ไหม
ชัยโยภาพยนตร์
ครับ
เนี่ยนวรัตน์ก็ประมาณนี้เนาะ
อ่ะแล้วก็
อาจารุณีก็ประมาณนี้ก็ตุ๊กตาทองเยอะ
ประมาณนี้แล้วเราก็
ทีนี้พอลอยต่อจากจารุณีปั๊บเนี่ยจารุณีก็จะเล่นทุกบททุกบาทเลยเนี่ยตั้งแต่พอท้ายๆมาเล่นหนังชีวิตเยอะเข้ามันก็จะเข้าไปเข้าสู่ช่วงของตอนนั้นมันจะเป็นหนังชีวิตซะมาก
ใช่ ใช่ใช่
หนังชีวิตผัวเมียเป็นแล้วเขาเรียกสมัยนั้นเขาเรียกว่าหนังตลาด ทำไมเป็นหนังตลาดไม่รู้เนาะ
ใช่ เออ
เรื่องแล้วก็บทประพันธ์มาจากใครนันทนาวีรชน
นันทนาวีรชน แล้ว
<laughs> คุณแม่คงนั่งปั่นไม่ทันเลยเนาะ
แล้ว10เรื่องเนื้อเรื่องคล้ายกันหมดเลย
เลือกขายกันหมดเลยคุณแม่คงเขียนแบบ <tsk> บางเรื่องพี่ว่าขายพล็อตนะขายพล็อตไปอย่างเดียวเพราะว่าคุณแม่ปั่นไม่ทันเนาะเพราะเยอะมากเลยหนังคุณแม่แล้วไปถึงละครเลยนะ
ใช่ ใช่
สุนันทานาคสมภพเอาไปตั้งหลายเรื่อง
คือถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของคุณพรพจน์เนอะคุณพรพจน์อ่ะเหมือนเหมารวม
พรพจน์ อืม
<laughs> คือทุกเรื่องพรหมจารีสีดำอ่ะอะไรอ่ะ
อ๋อ
เอ่อนางกลางไฟด้วยใช่ไหม
นางกลางไฟ
อ่า มีมากเยอะอะมากมายเนอะผมชอบมากนะพรหมจารีสีดำเนี่ย
หนังดีดีเนาะยุคนั้นน่ะ อืม
ปีกมารด้วยไหมปีกมารด้วยปีกมาร
ก็เลย ปีกมารก็เลยมาเกิดนางเอกในยุคนั้นก็คือดังๆที่ตีคู่สูสีกันเลยคุณตุ้ย
ใช่
หนึ่งคือณัฐยาแดงบุหงา
นายาแดงบุหงา
สองคือ
สินใจหงส์ไทยเมื่อก่อนเป็นหงส์ไทย
หงไทย ซึ่งคู่นี้แบบ
อืม เชือด
เชื่อดเฉือนและ
เชื่อเฉือนกัน
ในบางเรื่องเล่นด้วยกัน
ใช่ กินกันไม่ลง
กินกันไม่ลงสวยคนละแบบแต่พี่ขอโทษนะ สำหรับพี่นะสองคนนี้คือแบบ เป็นนางเอกที่ในยุคนั้นนะที่หยาดฟ้ามาดินเลยนะ
อ่า
สวยจริง
คือพี่กุ๊กนาถยาเนี่ยสวยตั้งแต่เป็นนางแบบแล้ว
ๆรูปร่างดี
โอ้โหคือตอนแรกแกเป็นนางแบบเนาะแล้วก็เราก็มองผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยอะเก๋แบบ
อืม
โอ้โหดูมีบุคลิกอะฮะ
แล้วมาเล่นละครว่าพบแวบๆเป็นตัวประกอบนิดๆหน่อยๆ
ใช่ ของคุณกันซีใช่ไหมที่ดึงกันมา
ของกัน ใช่หน่อย
อ่ะ เอาละครับเรากำลังพูดถึงพี่กุ๊กเดี๋ยวเราต้องค้างไว้แค่นี้ก่อนพี่หนุ่มเพราะว่าเวลาหมดอีกแล้ว
ๆ <laughs> อ้าย
สงสัยเราเมาเรื่องพี่จิ๊กกับพี่เปิ้ลเยอะไป
<laughs> พี่เปิ้ล
เพราะว่าอย่างว่าคือสองคนที่เขาเล่นหนังมานานนะฮะ
เขามีเวลาช่วงเวลาเป็นของตัวเองที่ยาวนานมากอ่ะ
ยาวนานมากเออเขาเลยต้องพูดถึงเยอะหน่อย
ยาวนานมาก ใช่ยืนระยะเยอะ
ครับเอาละครับแต่ไม่เป็นไรครับเราค้างไว้ที่พี่กุ๊กนายากับพี่นกสินใจแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันศุกร์หน้ากับสองคนนี้
อืม หากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของท่านสองท่านนี้มีอะไรเดี๋ยวเรามา
ใช่อ่ะ เขานะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับวันนี้เราทั้งคู่ผมดีเจตุ้ยชวลิตอุ่นทันแล้วก็พี่หนุ่ม
ว่ากัน
นันท์นภัทร เจิมจิตธรรมก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก